เสนอตรวจ ATK แทน RT-PCR นักท่องเที่ยวขาเข้า เยอรมนีติดโควิดพุ่งกระเทือนท่องเที่ยวไม่กักตัวหรือไม่ อันนี้คือเป็นขั้นตอนของการเสนอนะครับ ยังไม่ได้ประกาศใช้ เพราะว่าก็จะต้องรอข้าวต้มชุดใหญ่ฟันธงอีกตามเคย แล้วก็จริงๆแล้วอันนี้เป็น2ข่าวนะครับที่คนละอันกัน แต่ว่าเอาเห็นว่ามันก็ relate กันอยู่ เพราะว่าเยอรมนีเนี่ยเขาเป็นนักท่องเที่ยวอันดับที่2หรือ3ที่เข้าไทยตลอดกาล ฉะนั้นตอนนี้เยอรมนีอยู่ดีๆก็โควิดพุ่ง ซึ่งก็ไม่น่าแปลกเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว แล้วก็ถ้าคนตกใจว่าเอ้าไหนว่ายุโรปฉีดวัคซีนไปเยอะแล้วไงทำไมยังโควิดพุ่ง ก็เพราะว่าคนที่ติดโควิดเนี่ยตามข่าวนะครับ ส่วนใหญ่เป็นคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน บางส่วนนะ ไม่ใช่ส่วนใหญ่บางส่วนเขาก็ไม่อยากฉีดวัคซีนก็ยังมีอีกเยอะ ฉะนั้นการระบาดส่วนหนึ่งละกันก็คือมาจากกลุ่มนี้ กลุ่มที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน ในขณะที่เราเนี่ยทางประเทศเนี่ยกำลังพยายามจะผ่อนคลายกฎระเบียบให้มากขึ้นเรื่อยๆ วงเล็บอย่างเชื่องช้า พอตั้งแต่มีการเปิดประเทศไม่กักตัววงเล็บจริงๆคือต้องกัก1คืนเพื่อรอผลตรวจที่โรงแรมเนี่ยตั้งแต่1พฤศจิกายนเนี่ยก็มีความกังวลในประเทศว่ามันจะมีการพุ่งของโควิดอีกไหม แล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็รีบจะกลับมา <laughs> หมายถึงรีบจะขอ Thailand Pass เพื่ออย่างน้อยก็กลัวว่าออฟดาวเอานะ กลัวว่าเขาจะยกเลิกไอ้เรื่องกักตัว1คืนใช่ไหม ก็เลยอยากจะได้ไอ้ตัว Thailand Pass นี่ไว้ก่อน ไว้อุ่นใจไว้ก่อนว่าเกิดเขายกเลิกขึ้นมาเราน่าจะยังได้สิทธิ์นี้อยู่ ครับ ก็คือเรากำลังจะพยายามผ่อนคลายในขณะที่ประเทศลูกค้าเขาอาจจะโควิดพุ่งขึ้น แล้วเราจะอย่างไร จะยังคงพยายามเดินหน้าผ่อนคลาย หรือว่าจะอยู่ดีๆก็กลับมาจิตตกเข้มงวดมากขึ้นเหมือนเดิมนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเราตามข่าวแรกนะครับ เดี๋ยวลงลิงก์ของทั้งสองข่าวไว้ใต้วิดีโอ ก็คือถ้าเราใช้ ATK แทนการตรวจ RT-PCR เนี่ยก็จะยิ่งดี เพราะว่าการตรวจ RT-PCR เนี่ยมันต้องรอนานเป็นชั่วโมงกว่าจะทราบผลใช่ไหมก็เลยเป็นข้ออ้างของเราว่าทำไมจะต้องจองโรงแรมกักตัว1คืน ก็เพราะว่าต้องไปอยู่ที่โรงแรมเพื่อรอผลตรวจอยู่ที่สนามบินไม่ได้ เพราะว่ามันจะทำให้แออัด แล้วก็จะยิ่งเพิ่มขั้นตอนที่ตกค้างอยู่สนามบิน เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย ตั้งแต่ลงเครื่องเนี่ยกว่าจะฝ่าพิธีกรรมของกรมควบคุมโรคฝ่าเรื่องของตม.รับกระเป๋าอะไรเสร็จกว่าจะไปถึงโรงแรมมารับก็มีข่าวหนึ่งบอกว่า2ชั่วโมงครึ่ง แล้วเกิดต้องไปรอผลตรวจอีกก็คงแน่นสนามบิน เขาก็เลยคิดว่าจะให้ไปรอผลตรวจที่โรงแรมแทนแล้วกัน แต่ทีนี้พอกลายเป็น ATK ปุ๊บเนี่ยมันแป๊บเดียวก็รู้ผลใช่ไหมครับ ไม่เกิน10นาที ฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องไปรอที่โรงแรมแล้วไง ฉะนั้นถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้นะ ก็ต้องมาจับตาดูว่ายังจะให้จองโรงแรม1คืนอีกไหม แล้วก็ค่าตรวจมันก็ไม่แพงแล้ว เพราะ ATK มันก็ ชุดหนึ่งก็ไม่กี่สิบบาทหรือ100กว่าบาทเท่านั้นเอง ไม่เหมือน PCR ที่ราคาอาจจะแบบ 2,000 กว่า ครับแต่ส่วนตัวคิดว่าเขาน่าจะยังไม่ปรับง่ายๆเพราะว่ายังมีคนคอยจ้องจะจับผิดเขาอยู่ฉะนั้นก็ต้องให้เปิดไปสักพักหนึ่งเขาถึงจะเปลี่ยน ตรงนี้บอกว่าทางททท.จะเสนอข้าวต้มพิจารณายกเลิกการตรวจ RT-PCR นักท่องเที่ยวต่างชาติที่ฉีดวัคซีนครบแต่ให้ใช้ ATK แทนก็หมายความว่าถ้าคนที่เข้ามายังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ต้องตรวจ PCR เหมือนเดิม ก็คือผู้ว่าททท.จะรายงานความคืบหน้าในการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวจาก 63 ประเทศเข้าไทยโดยไม่กักตัวซึ่งเริ่มไปแล้วเมื่อ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วก็มีคนติดเข้ามาตรวจเจอโควิดแค่หลักสิบจากคนที่เข้ามาหลายหมื่นคน แล้วก็ททท.จะเสนอพิจารณายกเลิกการตรวจโควิดด้วยวิธี RT-PCR สำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ฉีดวัคซีนครบจาก 63 ประเทศคือไม่ใช่ทุกประเทศนะถ้าจะยกเลิกก็คือเฉพาะ 63 ประเทศซึ่งได้รับการยกเว้นเรื่องของกักตัวเหลือ 1 คืนคือ Test and Go อยู่แล้ว รวมถึงผ่อนปรนการสัมผัสใกล้ชิดผู้มีความเสี่ยงสูง ก็คือถ้าคนที่นั่งเครื่องบินมาด้วยกันเกิดตรวจเจอโควิดขึ้นมาก่อนหน้านี้คือไม่รู้ยังไงคือทั้งลำโดนไปหมดเลยหรือยังไงอันนี้คือจะให้ผ่อนปรนกฎบ้าๆเรื่องนี้ เพราะการดำเนินการตรวจแต่ละครั้งต้องใช้เวลาอย่างน้อย6ชั่วโมงถึงจะทราบผลตรวจ ฉะนั้นเป็นที่มาว่าทำไมต้องไปอยู่โรงแรม และผู้เดินทางขาเข้าต้องจองและพักอยู่ในห้องพักของโรงแรมระหว่างรอผลการตรวจอย่างน้อย1วัน ผลก็คือมีคนเข้ามาน้อย เพราะว่าเอาเข้าจริงก็คือเข้ามาวันละประมาณ 2,000 กว่าคนเท่านั้นเองซึ่งเขาคาดหวังว่าจะเข้ามาเดือนละ 300,000 ก็ตกวันละหมื่นแต่นี่ได้แค่วันละ 2,000 ทั้งที่ลดวันกักตัวเหลือ1วันแล้ว ก็คือจะยกเลิกการตรวจ RT-PCR ให้ไปตรวจเป็น Antigen Test Kit ที่ทำให้มีความสะดวกมากกว่าแต่ก็ต้องแล้วแต่คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อและข้าวต้มตัดสินใจ เนื่องจากข่าวนั้นมันสั้นๆนะครับก็อย่างที่บอกว่าเป็นการเสนอนะแต่เรายังไม่รู้ว่าเขาจะเล่นด้วยหรือเปล่าแต่เดาว่าน่าจะยังเพราะว่ามีคนจ้องจับผิดอยู่แล้วก็สถานการณ์ประเทศลูกค้าอาจจะไม่ค่อยดีก็คืออันนี้เยอรมนีติดโควิดวันละครึ่งแสนมีผลกระทบท่องเที่ยวไทยหรือไม่ ก็อย่างที่บอกครับว่าคนที่ไม่รู้เรื่องก็อาจจะกังวลว่าอะไรฉีดวัคซีนไปเยอะทำไมยังติดโควิดอยู่อีกนี่ไงเปิดทำไมฉีดวัคซีนแล้วก็ยังแพร่เชื้อได้แต่จริงๆแล้วจากข่าวนี้คือคนที่ติดโควิดส่วนใหญ่ที่อาการหนักอ่ะเป็นคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน ก็คือนักท่องเที่ยวจากเยอรมนีมาไทยมากเป็นอันดับ2แต่ประเทศต้นทางยังอ่วมติดโควิดวันละครึ่งแสนหวั่นเกิดผลกระทบลูกโซ่การท่องเที่ยวไทย อันนี้กราฟผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตจากโควิดของประเทศเยอรมนีนะครับไม่ได้เปิดซะนานเลยการติดเชื้อครั้งนี้พุ่งมากกว่าก่อนหน้านี้อีกจนกลายเป็นว่าไอ้ภูเขา2อันนี้กลายเป็นเตี้ยไปซะแล้วแต่ดูนะการเสียชีวิตก็คือข้างล่างต่ำกว่าภูเขาตรงกลางอย่างเทียบกันไม่ได้ ก็คือมันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวใดๆเพียงแต่ว่าไม่รู้เยอรมนีเขาจะมีความเข้มงวดอะไรมากขึ้นหรือเปล่าสำหรับคนเข้าประเทศ กลายเป็นว่าเราไม่ได้กลัวเรื่องของไทยจะไม่รับหรืออยู่ดีๆก็กลับมาจิตตกแต่เรากลัวประเทศเยอรมนีอยู่ดีๆจะจิตตกเพิ่มความเข้มงวดกับคนที่จะเข้า อ๋อแต่ไทยก็ต้องกังวลแหละเพราะว่าถ้าไทยยังติดเยอะอยู่ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดคนของเขาออกมาเที่ยวประเทศไทยแล้วขากลับไปนี่แหละถ้าเยอรมนีมีความเข้มงวดมากขึ้นเนี่ยคนเยอรมนีที่มาไทยแล้วกลับประเทศตัวเองจะต้องกักตัวหรือต้องทำอะไรหรือเปล่า โควิดเนี่ยไม่ยอมจบง่ายๆสักทีนะครับ ก็คือเปิดประเทศมาประมาณ10วันเนี่ย มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามา 35,000 รายก็มันก็มากขึ้นนั่นแหละแต่ว่ามันก็ตกวันละไม่กี่พันน่ะก็คือยังเทียบของเดิมไม่ได้ประเทศที่เข้าไทยมากที่สุดก็คืออเมริกา 4,000 กว่าคน 4,200 พบติดโควิดแค่7รายจาก 4,200 เยอรมนีประมาณ 3,900 ติดโควิดแค่3ราย1ในพัน แล้วก็อังกฤษ 2,000 คนติดโควิด7รายโหเยอรมนีนี่ นะถ้าเทียบไซส์ประเทศแล้วเนี่ย คือถ้าไซส์เดียวกับอเมริกานะคนเยอรมันก็จะมาไทยมากกว่าอเมริกาซะอีก ก็คือประเทศอันดับ2ที่มาไทยในเวลานี้อย่างเยอรมนีก็กำลังเผชิญการระบาดของโควิดหนักที่สุดเท่าที่มีการระบาดมาก็ให้ดูกราฟไปแล้วนะครับแต่ว่าการเสียชีวิตจากโควิดกลับต่ำกว่าครั้งที่แล้วมาก ก็แพทย์ในหอผู้ป่วยวิกฤตโควิด -19 ที่ไลป์ซิกเตือนว่าคลื่นลูกที่4ก็คือเขาเจอ wave 4นะ ของเรา wave อะไรวะลืมไปละ wave 3เนาะอาจจะเป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดของเยอรมนี ปัจจุบันโรงพยาบาลมีผู้ป่วยติดโควิด -19 จำนวน 18 รายหมายถึงว่าของมหาวิทยาลัยไลป์ซิกนะครับแต่มีเพียง4รายเท่านั้นที่ได้ฉีดวัคซีนโควิด -19 มาแล้วอีก14รายยังไม่ได้ฉีด เป็นเรื่องยากมากที่ให้บุคลากรทางการแพทย์มีแรงบันดาลใจในการรักษาผู้ป่วยระลอก4นี้ขณะที่ประชากรส่วนใหญ่ยังคงประเมินปัญหาต่ำเกินไปเรายังคงเห็นประชาชนจำนวนมากที่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีน เยอรมนีเป็นหนึ่งในประเทศที่มีคนต่อต้านการบังคับฉีดวัคซีนโควิด -19 โดยประชากรอายุ 12 ปีขึ้นไปถึง 16 ล้านคนที่ยังฉีดไม่ครบโดส ก็คือรวมคนที่ยังไม่ได้ฉีดเลยกับคนที่เพิ่งฉีดไปเข็มเดียวถึง 16 ล้านคน จำได้ว่ามีประชากรอยู่ประมาณ 80 กว่าล้านมากกว่าไทยนะ แล้วก็ช่วงไหนที่มีข่าวการบังคับฉีดวัคซีนก็เกิดการประท้วงต่อต้านแต่ว่านะครับตอนนี้คือทางเยอรมนีก็พยายามหามาตรการใหม่ที่จะมาจัดการการแพร่ระบาดระลอก 4 นี้โดยไม่ต้องล็อกดาวน์หรือสั่งบังคับฉีดวัคซีนก็หมายความว่าเขาเข็ดแล้วกับการล็อกดาวน์ซึ่งเขาทำมายาวนานหลายเดือนนะ ตอนต้นปีอ่ะกว่าจะคลายล็อกอะไรเนี่ยกี่เดือนก็ไม่รู้ซึ่งมันก็เศรษฐกิจก็พังอย่างมากหรือตอนที่เขาบังคับฉีดวัคซีนก็มีแต่คนต่อต้านฉะนั้นเขาก็เลยเอามาตรการไหนดีที่ไม่ต้องล็อกดาวน์หรือบังคับฉีดวัคซีน ถ้าเกิดเขาทำก็แสดงว่าประเทศอื่นๆคือประมาณว่าช่างหัวโควิดมาแล้วหรือเปล่า ว่าไม่ต้องมาซีเรียสกับมันมากแล้วอะไรอย่างเงี้ย กลายเป็นว่ารัฐสภาเยอรมนีก็ได้ปล่อยให้ภาวะฉุกเฉินสิ้นสุดในวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้ ถึงแม้ว่าจะมีผู้ป่วยโควิดรายใหม่สูงเป็นประวัติการณ์ก็ตาม แต่ส่วนหนึ่งที่มีการติดเชื้อพุ่งเนี่ยเป็นเพราะอากาศที่เข้าสู่ฤดูหนาว แล้วก็มีการรวมกลุ่มภายในอาคาร ก็ไม่แปลก เพราะว่ากลับมาที่กราฟอีกทีหนึ่งเนี่ยช่วงที่มันพุ่งภูเขาตรงกลางเนี่ยก็คือช่วงปลายปีทั้งสิ้น หลังจากนั้นก็มีการลดลง แล้วก็ไม่ได้มีจุดสูงสุดใหม่ หลังจากต้นปีเป็นต้นมา แล้วพอช่วงหน้าร้อนก็ลดลง เป็นช่วงที่เราไปเที่ยวพอดี <laughs> บังเอิญมาก ก็คือเขาจะไม่ล็อกดาวน์แต่ว่าเขาจะใช้มาตรการที่เข้มงวดมากขึ้น อย่างเช่น ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยในที่สาธารณะในร่ม เอ๊ะ ก็ต้องใส่อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ให้เข้มงวดรัดกุมขึ้น โดยไม่ต้องขยายเวลาล็อกดาวน์หรือเคอร์ฟิวอย่างที่เคยทำมา ตอนแรกเห็นบอกว่าจะให้ใส่คำว่าให้ใส่หน้ากากอนามัยปุ๊บ ก็นึกว่าอ๋อ กลางแจ้งก็ให้ใส่หรือยังไงเปล่า กลางแจ้งก็ยังไม่ได้บังคับให้ใส่ ก็คือให้ใส่ในที่ร่ม ซึ่งเดิมก็ใส่อยู่แล้ว ตอนที่เราไปเที่ยวเนี่ยเขาก็ใส่กันนะ หมายถึงว่าในสถานีรถไฟหรือขณะที่นั่งอยู่ในตัวรถไฟเองหรือในซูเปอร์มาร์เก็ตเขาก็ใส่นะ ก็เลยงงว่าตรงจุดไหนที่เขาไม่ใส่ คนเยอรมันก็โอเคนะ ก็ป้องกันตัวเองได้ดี แต่ว่าถ้านอกอาคารนอกสถานที่อ่ะกลางแจ้งอ่ะเขาก็ไม่ได้ใส่ ก่อนหน้านี้เขาก็มีการยกเลิกการตรวจโควิดฟรี แล้วก็ยกเลิกเรื่องศูนย์ฉีดวัคซีนไป อ๋อเหรอ <laughs> เพราะว่าพวกเราไปได้ไปฉีดเข็ม2ตอนที่เราไปที่เมืองไฟรบวกอิมไบสเกาที่เยอรมนีนะครับ ไม่รู้ว่าเขามีการยกเลิกไปตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วก็ได้ยินข่าวว่าเขายกเลิกการตรวจโควิดฟรีให้ประชาชนตอนนี้นโยบายนี้กำลังจะกลับมาใช้กันอีกครั้งหนึ่ง และสุดท้ายคือที่ว่าโควิดพุ่งในเยอรมนีเนี่ยจะกระทบกับการเข้าไทยแบบไม่กักตัวหรือไม่เนี่ย คาดว่าจะไม่กระทบเพราะว่ารัฐสภาเยอรมนีไม่มีแนวโน้มจะเพิ่มความเข้มงวด ก็คือไม่ได้จะล็อกดาวน์หรือปิดประเทศใดๆทั้งสิ้น ที่อ๊อฟบอกอ่ะก็คืออาจจะกระเทือนถ้าเขาล็อกดาวน์นะตอนนี้เขาไม่ได้บอกจะล็อก อาจจะกระเทือนทั้งคนเข้าและออกใช่ไหมคนเข้าก็อาจจะต้องมาเข้มงวดอะไรมากกว่าเดิม หรืออาจจะไม่ได้เข้า ส่วนคนออกก็คือออกมาได้ แต่ว่าขากลับไปก็ต้องกักตัวหรือทำอะไร ซึ่งตรงนี้เขาไม่มีความเข้มงวดตรงนั้น ก็คือเขาไม่ได้เพิ่มมาตรการใดๆทั้งสิ้น ฉะนั้นก็ไม่มีผลกระเทือนกับคนจากเยอรมนีที่จะเข้าไทย ก็ต้องมาจับตาดูกันนะครับว่ามาตรการเปิดประเทศครั้งนี้จะอยู่ไปได้ถึงเท่าไหร่ จะอยู่ไปตลอดเลยไหม หรือว่ามันจะมีประเด็นอะไรที่ทำให้เขาจิตตกจะเพิ่มความเข้มงวดมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ